ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง 4 เพชรบุรีเคเบิลทีวีในช่วงแรกเวลา 18:30 น.ช่วงต่อไปเวลา 1 นาฬิกา 6 นาฬิกา และ 13 นาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/pctv2018
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย PS House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะมาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวีเริ่มข่าวแรกกันที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรียังห่วงประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางออกไปค้าขายต่างถิ่นในพื้นที่เสี่ยงต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีร่วมประชุมณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยว่าตราบใดที่พี่น้องประชาชนยังมีความจำเป็นต้องเดินทางออกไปค้าขายต่างถิ่นในพื้นที่เสี่ยงความเป็นห่วงก็ยังคงมีมากเพราะหากไม่ระวังหรือมีการป้องกันไม่เต็มที่ก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้จึงขอความร่วมมือประชาชนเข้มการป้องกันการอย่าตกและเพื่อความแน่ใจในความปลอดภัยทั้งของตนเองบุคคลกลุ่มเสี่ยงและผู้ใกล้ชิดให้ผู้ที่มีประวัติเดินทางเข้าออกมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงได้เข้ารับการตรวจคัดกรองโดยผ่านอสม.หรือเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน นอกจากนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีได้แจ้งเตือนการจัดงานทั้งงานบุญงานบวชงานแต่งหรืองานอื่นๆต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัดโดยให้ผู้จัดงานแจ้งรายละเอียดการจัดงานต่อที่ว่าการอำเภอเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอออกตรวจติดตามกำกับดูแลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามมาตรการกำหนดและกรณีที่ผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 300 คนให้เสนอแผนการจัดงานต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีพิจารณาด้วย สำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเพชรบุรีจากการค้นหาเชิงรุกค้นหาในชุมชนมีผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ส่งตรวจแล้ว 13,506 รายไม่พบเชื้อ 13,466 รายกำลังรอผล 1 รายรวมยอดจำนวนที่พบเชื้อสะสม 47 รายรักษาหายแล้ว 35 รายกำลังรักษาอีก 12 ราย จังหวัดเพชรบุรีได้มอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ไม่สามารถไปประกอบอาชีพและทำงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามได้ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมมอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวในจังหวัดเพชรบุรีที่ไม่สามารถไปประกอบอาชีพและทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่าทางจังหวัดเพชรบุรีมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีที่ประกอบอาชีพและทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามไม่สามารถไปประกอบอาชีพและทำงานในพื้นที่ดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ตนเองและครอบครัวขาดรายได้ทางจังหวัดเพชรบุรีได้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้จัดถุงยังชีพเพื่อนำไปมอบให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมเน้นย้ำการป้องกันและดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 และได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนให้หยุดการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่จะเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีอีกด้วย โดยช่วงเช้าผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและคณะได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับครอบครัวในพื้นที่ตำบลหนองยับล่องอำเภอหนองยับล่องจังหวัดเพชรบุรีและในช่วงบ่ายได้มอบให้กับครอบครัวในพื้นที่ตำบลบ้านแหลมและตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลม นอกจากนี้ยังได้มอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวในพื้นที่ตำบลปึกเตียนและตำบลท่าแรงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีด้วย จังหวัดเพชรบุรีดึงคนทำขนมหวานในหมู่บ้านหาลู่ทางพัฒนาผู้ประกอบการขนมหวานหวังครองตลาดขนมที่รองรับมาตรฐานอาหารทุกด้าน นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีผู้แทนภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการและประชาชนร่วมประชุมณอบต.สำมะโรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่าเพชรบุรีขับเคลื่อนทุกด้านที่สร้างโอกาสให้ประชาชนโดยมองศักยภาพพื้นฐานของชาวบ้านเพื่อการพัฒนาในการต่อยอดโดยเฉพาะองค์ความรู้ที่สั่งสมกันมาในด้านการผลิตขนมจากการทำขนมในครัวเรือนของกลุ่มชาวบ้านจนขึ้นชื่อว่าเพชรบุรีคือเมืองขนมหวานถ้านึกถึงขนมต้องนึกถึงเพชรบุรี แต่โดยสภาวะโลกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ทางความต้องการของผู้บริโภค เช่นกินหวานน้อยลง ทางด้านการตลาดจึงต้องเร่งหาวิธีการพัฒนาขนมหวาน ดัดแปลงต่อยอดรูปแบบ สู่นวัตกรรมยุคใหม่ เพิ่มมูลค่าราคาให้ขนมแต่ละชนิด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ชาวบ้านแต่ละหลังคาเรือนที่มีอาชีพในการทำขนมหวานส่งขาย หรือนำไปขายเอง จะได้มีจุดยืนเดียวกันในด้านคุณภาพความต้องการของตลาด หรือในด้านความแตกต่างของฝีมือ จะปรับปรุงอย่างไรที่จะยังคงมาตรฐานทั้งรสชาติ การบรรจุหีบห่อหรือการเปลี่ยนรูปทรง เปลี่ยนหน้าตาให้น่าสนใจ รวมถึงการยืดอายุขนมอย่างไร ให้สามารถเก็บไว้ได้นาน โดยไม่ใส่สารกันบูด จึงนำผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ผู้แทนภาคอุตสาหกรรม ผู้แทนทางด้านพาณิชย์ ที่จะมาช่วยให้ชาวบ้านทำการตลาดเป็น โดยให้ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกัน มีการรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งจะช่วยสร้างมาตรฐานด้านราคา ทั้งนี้ได้เปิดกว้างสร้างโอกาสให้ชาวบ้านได้เข้ารับการฝึกอบรมเชิงลึก โดยมีที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำตามกระบวนการ ที่จะยกระดับของผลิตภัณฑ์ขนมหวานเมืองเพชรให้มีมาตรฐานทำให้ขนมหวานเมืองเพชรก้าวสู่ขนมโลกต่อไป
บันทึกในอดีต วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2512 วันประกอบพิธีเปิดอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญ รักชาติและเสียสละ โดยเมื่อปี พ.ศ. 2316 พม่าได้ยกทัพมาตีเมืองพิชัย พระยาพิชัยจึงได้ยกทัพไปสกัดทัพพม่าจนแตกพ่ายกลับไป ซึ่งการรบในครั้งนั้น ดาบคู่มือของพระยาพิชัยข้างขวาได้หักไปหนึ่งเล่ม แต่ก็ยังรบได้ชัยชนะต่อทัพพม่า
อธิบดีกรมควบคุมโรคเตือน นอกจากจะต้องระวังโรคโควิด -19 แล้ว ยังมีโรคมือเท้าปากที่ต้องระวังเช่นกัน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็ก อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า สถานการณ์ของโรคมือเท้าปากตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 พบผู้ป่วย 3,107 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ช่วงอายุที่พบมากที่สุดคือเด็กแรกเกิดถึง 4 ปี ร้อยละ 88.77 อายุ 5 ปี ร้อยละ 4.31 และอายุ 7-9 ปี ร้อยละ 3.12 ส่วนจังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุด 5 อันดับแรก ได้แก่พะเยา เชียงราย แพร่ สุราษฎร์ธานี และน่าน มือเท้าปากเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งเชื้อไวรัสจะติดมากับมือหรือของเล่นที่เปื้อนน้ำมูก น้ำลาย น้ำจากแผลตุ่มพอง หรืออุจจาระของผู้ป่วย หรือติดต่อจากการไอจามรดกัน หลังได้รับเชื้อจะมีอาการไข้ต่ำๆ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ต่อมา 1-2 วัน มีอาการเจ็บปาก รวมกับมีตุ่มพองเล็กๆ บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า ตุ่มแผลในปาก เพดานอ่อน กระพุ้งแก้ม ลิ้น และจะแตกออกเป็นแผลหลุมตื้น หากอาการไม่ดีขึ้น เช่น มีไข้สูง ซึมลง เดินเซ ชักเกร็ง หายใจหอบเหนื่อย อาเจียนมาก ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที เพราะอาจติดเชื้อโรคมือเท้าปากชนิดรุนแรง อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ผู้ปกครองควรสังเกตอาการของเด็กก่อนส่งไปสถานศึกษา ส่วนสถานศึกษาขอให้เคร่งครัดมาตรการคัดกรอง และสังเกตอาการเด็ก รวมกับมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ก่อนเข้าเรียนทุกเช้า และแนะนำวิธีป้องกันโรคมือเท้าปาก โดยให้เด็กสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% หมั่นทำความสะอาดพื้นที่ที่เด็กใช้ร่วมกัน ของใช้ ของเล่นเด็กเป็นประจำ เพื่อลดเชื้อโรคที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม หมั่นให้เด็กล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร หรือเข้าห้องน้ำ และหลังเล่นของเล่น เพื่อลดเชื้อสะสมบนมือ และลดการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น และจัดให้มีพื้นที่ในการเข้าแถวทำกิจกรรม หรือเล่นเป็นกลุ่มย่อย โดยมีการเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร หากพบเด็กป่วยให้รีบแยกออกจากเด็กปกติ และแจ้งให้ผู้ปกครองรับกลับบ้าน เพื่อพาไปพบแพทย์โดยเร็ว และให้หยุดเรียนจนกว่าจะหาย แยกของใช้ส่วนตัวของเด็กป่วยออกจากเด็กปกติ หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับเด็กอื่นๆ งดไปในที่ชุมชนหรือสถานที่แออัด ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวีหมายเลขโทรศัพท์ 032-425-666 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ 12 หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ 13 ฝ่ายบัญชีต่อ 14 ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ 18 หรือที่สายด่วน 083-062-5529
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ 2 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ 2,000 บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2 ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน 2 ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง 2 ชุด รูปถ่าย 1.5 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-401-771-2 และ 032-425-015 อยากให้บุตรหลานเป็นคนดีมีความรู้ควบคู่คุณธรรมต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ดสาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป 500 เมตร 032-473-475 และ 083-441-4242 PS House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ 450 บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง 200 บาท จากราคาปกติ 250 บาท PS House ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ 500 เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-473-475 และ 088-659-3638 คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ PS House ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ทาง www.facebook.com/pctv2018 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่ 1 ที่มีทั้งหมด 27 อาชีพนะคะ เป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาด ตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ ขับขี่ยานยนต์ การขายทอดตลาด เจียระไนเพชรพลอย งานเสริมสวย งานทอผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขิน เครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะ เป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะ เครื่องถม การทำเงินทองนาค การทำร่ม การทำลงหิน ตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือ พระพุทธรูปทำร่ม นายหน้าตัวแทนนวดแผนไทย มวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้า งานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะ แล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหม งานเลขานุการ งานบริการทางกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้ เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพุทธรูป พระพุทธรูปของอะไรคะ พระพุทธรูปของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะ ท่านหลับตา ท่านจะเหมือนกับทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน พระพุทธรูปยังแตกต่างกัน เหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะ เพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคง ถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยง ช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้ เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกัน เขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาชีพของการอะไรคะ นวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแผนไทย การนวดสปา มีเอาทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเรือทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่เขาพระนครคีรี มีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ 27 อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่2บัญชีที่2เนี่ยนะคะจะมีเพียง3อาชีพแต่3อาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมด10ประเทศ10ประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน EEC เนี่ยมีทั้งหมด7อาชีพ8อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ7+1คำว่า7+1ก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็น10อาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ย3อาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง MRA ระหว่าง10ประเทศก็คือ มี3อาชีพ1เป็นบัญชี บัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐาน1 2 3 4เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของ10อาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของ10ประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้ง3สถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะ มีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพ ซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจน ดังนั้นและมีข้อตกลงของ 10 ประเทศ ซึ่ง 10 ประเทศยอมรับแล้ว แล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้ง 3 วิชาชีพ จึงกำหนดไว้ให้ 10 ประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้ แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆ ที่นอกเหนือจาก 10 ประเทศนี้ที่เป็น EEC นะคะ